อ่า เติมน้ำมันลงไปพี่น้องเอ้ย น้ำมันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้ อืม น้ำมันอีกแล้ว พริกแกงลงไปเลยพี่น้อง เออเอาพริกแกงลงไป โอ้ เอา ให้หอมหอมขึ้นเก่าเลยพี่น้องมันต้องหอม โอ้ ถ้าเครื่องแกงหอมได้ที่แล้วที่นี่พี่ว่าเดี๋ยวจะใส่น้ำล้างครกเด้อพี่น้องเลย ใส่น้ำล้างครกลงไป โอ้หอมเลยพี่น้องเลย หอมมากพี่น้องหอม วันนี้พี่ว่าจะอัน ลูกชิ้นปลาผัดใบโหระพาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง หอมหอมเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพี่ว่าจะปรุงก่อนพี่น้องเอ้ยที่นี่ พี่ว่าจะปรุงก่อนเด้อ อ่าผงนัวนิดนึง เอาปลาขีดเขียวนิดนึงพี่น้อง น้ำปลานิดนึงพี่น้อง อย่างละหน่อยเอา เอาอันกะว่าพอดีพอดีแหละพี่น้อง กะว่าพอดีพอดีเลยพี่น้อง อันที่ขาดไม่ได้คือน้ำมันหอยพี่น้องเอ้ยน้ำมันหอย ตามด้วยน้ำมันหอยแล้วก็ ชอบหวานก็เอาหลายๆสักหน่อยพี่น้องโอเค แล้วก็ โอ้ หอมพี่น้องหอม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  โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย พอได้ที่แล้วพี่อ้วนก็จะ เอาลูกชิ้นปลาใส่เลยพี่น้องเอ้ยทั้งปลากลมปลาแหลมพี่น้องเอ้ย ทั้งปลากลมปลาแหลมโอ้ยกระเด็น ปลากลมปลาแหลมเลยพี่น้องเอ้ย ผัดเข้ากันเลยพี่น้องหอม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 เลยพี่น้อง อืม เดี๋ยวรอเขาเดือดพี่น้องเลย รอเขาเดือดเลยทีนี้พี่น้องเลย แม่ เกือบเต็มกระทะพี่น้องเลยบักหลายเลยพี่น้องเลย หอมหอมเลยพี่น้อง พอเดือดแล้วพี่ว่าใส่อ่าพริกซอยก็ไอใบ มะกรูดไปก่อนพี่น้องเลย คนไปเรื่อยพี่น้อง โอ้ หอมหอมเลยพี่น้องเอ้ย ไม่เอาน้ำเยอะพี่น้องเอาน้ำขลุกขลิกพี่น้อง อืมหอมหอมเลย ลูกชิ้นปลากลมกับปลาแหลมพี่น้องเอ้ย ผัดใบโหระพา หอมหอมเลยพี่น้องเอ้ย อืม ตามด้วยพอได้ที่แต่ตามด้วย ใบโหระพาพี่น้องเอ้ยใบโหระพาลงไปเลย ผัดใบโหระพาเลยพี่น้องเอ้ยใส่ไปเลย หอมหอม อืม หอมเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืมน้ำขลุกขลิกก็พอแล้วพี่น้อง โอ้ สีสันน่าทานไหมจ๊ะแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง สีสันน่าทานไหมจ๊ะแซ่บๆสุกแล้วก็ตักเสิร์ฟ ลูกชิ้นปลาผัดใบโหระพาพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ผัดใบโหระพาพี่น้องแซ่บๆเลยมันเมนูง่ายๆพี่น้อง แซ่บๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจพี่อ้วนนะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะที่เข้ามารับชมมาขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ยร่ำรวยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ วันนี้อันเมนูอัน ลูกชิ้นเด้อพี่น้องเอ้ยลูกชิ้นปลาผัดใบโหระพาเด้อพี่น้องเด้อลูกชิ้นปลาผัดใบโหระพา แซ่บๆนะพี่อ้วนเด้อมาทางไกลทางไกล ข้าวสวยคือเก่าพี่น้องอาหารง่ายๆวันนี้มีถั่วมีแตงพี่น้อง แอม เด้อพี่น้องเด้อหอมๆเด้อพี่น้องเด้อ ลูกชิ้นกลม ลูกชิ้นปลา อืม โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง เมนูง่ายๆแต่ว่าโอ้ แซ่บ แซ่บนัวแซ่บนัวพี่น้อง อืม อืม เยี่ยม ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านเลยครับที่เข้ามาครับเป็นกำลังใจให้พี่อ้วนนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมให้พี่อ้วน อืม หลังพี่น้อง เมนูนี่ถือว่าเด็ดพี่น้องใส่ใบโหระพาพี่น้อง พี่น้อง โอ้ หอมเลยพี่น้อง อืม อืมมาก่อน อืมพี่น้อง นุ่มพี่น้องนุ่มแซ่บ อืม ลองทำดูเด้อพี่น้องเด้อแซ่บคักแบบนี้ ข้าวสวย โอ้สุดยอด อืม ช่วงสามโมงสี่โมงเย็นพี่น้องเอ้ยฝนเริ่มจะมาแล้วพี่น้อง แต่ตกไม่แรงพี่น้องเอ้ย วันนี้พี่อ้วนหวานเขาพอดีหวานข้าวเหนียว โอ้ หอมเครื่องหอมสมุนไพรต่างๆนะพี่น้องที่พี่อ้วนใส่ แซ่บๆเลยพี่น้องเลย หอมหอมยอมรับว่าหอมมาก น่ากินพี่น้องเลยแซ่บ อืม อืม อืมพี่น้อง น้ำเนี่ยกลมกล่อมเลยพี่น้องเลยน้ำ โอ้ อืมพี่น้อง น้ำนี่สุดยอดเลยพี่น้องเลย นัวแซ่บ อืม เหงื่อแตกเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืมพี่น้อง จับๆเลย อืม อืมพี่น้องแซ่บ โอ้แซ่บอยู่เมนูนี่พี่น้องลองทำดูเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆพี่อ้วนกินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ลาแล้วครับอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเอ้ยร่ำร่ำรวยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะสวัสดีครับผม